สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับ หนูปุ้ยหน้ามนคนโคราชอีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้ก็ได้ถ่ายคลิปหลายรอบลูกค้าบ่มาค่ะ โทรมาบอกว่ามาบ่ทัน ก็เลยได้มาถ่ายคลิปอีก ตอนนี้ว่างก็บ่มีหยังค่ะ พับผ้า ซักผ้าในร้าน พับผ้าในร้านไปพร้อมเนาะแล้วก็มานั่งคุยกับ พี่ๆน้องๆเนาะค่ะ ก็บ่มีหยังหรอกค่ะสิมาเว้าให้ฟังก็ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะ ต่อจากคลิปที่แล้วที่ ปุ้ยได้ เว้าไว้นะว่า ได้มาเปิดร้านนี่ล่ะค่ะ แม่ย่าเพิ่นให้ทุนมาเปิดเนาะ ก็ให้ทุนมานี่20,000นี่มันบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะ แต่ว่าก็ มันก็บ่เหลือ เพราะว่าการที่เราย้ายบ้าน แล้วก็มา เช่าเทิงร้านเช่าเทิงบ้านอยู่เนาะ ก็บ่แม่นใช้เงินน้อยๆเพราะว่า ค่าร้านก็มีมาค่ามัดจำ3เดือน ค่า บ้านก็มีค่ามัดจำ3เดือนก็ หลายบาทเติบแล้วก็ใส่สิเรา เก็บ เอาไว้ตกแต่งร้าน เฮ็ดนั่น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ค่ะในร้านค่ะซื้ออุปกรณ์มาตกแต่งร้านเนาะ หรือว่าซื้อพวกสีพวกหยังมาทาร้านนั่นล่ะค่ะ ก็เฮ็ดไป ดีอยู่อย่างหนึ่งคือสามีของ หนูปุ้ยนี่ก็อ้ายใหม่นี่เพิ่น เฮ็ดเองทุกอย่างเนาะค่ะ บ่ได้จ้างช่าง อยู่ไสเพิ่นเฮ็ดเองหมดทาสี ตั้งแต่เฮ็ดเตียงบ่เป็นก็ มาต่อเตียงเอาเองเนาะ เพราะว่าราคาเตียงที่เตียงนวดอยู่นี่เนาะมันก็บ่แม่นถูกๆเนาะค่ะ สมัยแต่กี้มันก็10ปีที่แล้วมันก็เป็นพันยูโรอยู่เนาะค่ะ ก็เลยโอ๊ยมาเฮ็ดเอง มาเฮ็ดเองก็ ซื้อเบาะ ตอนที่แรกก็ซื้อเบาะธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าก็ เพราะว่า แต่ก่อนนี่ ก็ประหยัดค่ะก็ลองใส่เบาะ อันนั้นอันนี้ไปค่ะ แต่ว่าก็ได้เฮ็ดไปเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดทุกอย่างทั้งเตียงน้ำมันทั้ง เตียงนวดไทยเนาะค่ะ แล้วก็เฮ็ดได้ดีทีเดียวค่ะ นั่นแหละก็เฮ็ดไปเฮ็ดไปเรา มาอยู่ได้ประมาณ ขนของขนหยังเข้ามาอยู่ได้ช่วงเดือนธันวาเอ้ยบ่แม่นสิ เดือนเปิดร้านในเดือนพฤศจิกาค่ะ 2011 หรือ2010 <laughs> จำบ่ได้ <laughs> เป็นบ้าเนาะค่ะ อันก็ราวๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะการเริ่มต้น มันก็เริ่มต้นด้วยศูนย์กันทุกคนเนาะค่ะ หนูปุยถึงเคยสิเฮ็ดงานนวดมาก่อนจากร้านอื่นเนาะค่ะแล้วก็มาเปิดเป็นของเจ้าของก็บ่ได้ว่าหนูปุยสิเอาลูกค้ามาเป็นของเจ้าของเนาะค่ะ ก็คือแฟร์ๆก็คือมาตั้งแต่ต้นนี่มาแบบคือมาแต่เจ้าของอะค่ะ ลูกค้าเพิ่นก็บ่ได้บอกลูกค้าว่าเฮาสิออกไปไสเนาะบ่ได้ว่าเออฉันสิไปเปิดร้านเธอมานวดกับฉันเด้อจั่งซี้เนาะก็บอกว่าฉันสิออกแล้วไปนวดกับคนที่อยู่เด้อว่าจั่งซี้ล่ะ เพิ่นก็ถามอยู่ดอกค่ะว่าสิไปเฮ็ดหยังตอนแรกบ่ทันได้คิดค่ะว่าสิเฮ็ดก็ออกมาก่อนค่ะเอามาตั้งหลักก่อนว่าสิเฮ็ดหยังที่แรกคิดว่าสิไปสมัครงานธรรมดาเนาะแต่ว่าก็เจ้าของเคยเฮ็ดนวดแล้วก็อันนี้ก็งานธรรมดาก็บ่รู้จักไผบ่รู้ว่าสิไปสมัครหม้องใดเนาะค่ะ ก็เลยได้สมัครบ่ได้สมัครไสก็เลยคุยกันกับแฟนก็มาเปิดร้านนี่ล่ะค่ะ แล้วก็ไอ้ใหม่เพิ่นก็เลยคุยกับแม่เพิ่นแม่เพิ่นก็เลยให้เงินมาเฮ็ดทุนเนาะค่ะ เงินทุนที่20,000 ยูโรนี่ก็เทิงค่าใช้จ่ายในร้านเทิงค่าใช้จ่ายในบ้านแล้วที่สำคัญคือบ้านเก่ากำหนดถ้าเราย้ายบ้านมันก็ต้องบอกล่วงหน้า3เดือนเนาะค่ะ แต่ว่าเรามีเวลาแค่เดือนเดียวที่เราบอกเขาแต่นี่ก็คือในสัญญาท่านนั้นถ้าเราหาอันคนมาเช่าต่อบ่ได้เราก็ต้องจ่ายอีก2เดือนเราก็ต้องจ่ายเงินคือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่าก็นั่นล่ะค่ะ เงิน20,000ก็หมดไปแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไว้หมุนเวียนในร้านเนาะค่ะ ที่ว่าห่าลางเที่ยเราเริ่มต้นแรกทุกคนก็คงรู้ว่ามันอาจจะบ่มีลูกค้าก็ได้จั่งซี้เนาะค่ะ แต่ว่าก็ บ่มีอีหลีล่ะค่ะ ค่ะ ในมื้อเปิดร้านเปิดหยังยังจำได้วันที่ 6 วันที่ 6 พฤศจิกาค่ะ กับแม่เพิ่นก็มายินดีนำแล้วก็ กับหมู่พวกนี่ค่ะ เคยทำงานนำกันเขาก็มายินดีนำนี่ล่ะค่ะ แล้วก็เปิดเป็นทางการแล้วก็ มีพี่สาวก็มา แล้วก็ เฮาก็ เปิดไปเปิดไปเปิดมื้อแรก ก็จั่งว่าล่ะค่ะมันมื้อวันอันใหม่ใหม่ของอยู่ในเมืองที่อยู่นี่ ห่าลางคนเพิ่นก็มาส่องเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะ มาส่องเบิ่งเจ้าเฮ็ดหยังจั่งซั้นจั่งซี้บ่รู้จักอัน เพิ่นก็มาว่ามันสิอยู่ได้บ่จั่งซี้จั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะ แต่ว่า หนูปุยก็เป็นคนบ่ได้ย้านอิหยังจั่งซี้ล่ะ ก็ แล้วแต่เพิ่นสิว่าเราก็เฮ็ดเท่าที่เราเฮ็ดได้เนาะค่ะ อดทนไอ้การเป็น ไอ้เจ้านายตัวเองนี่มันก็คืออดทนอดกลั้นทุกอย่างเนาะค่ะ แล้วก็ คุณปุ้ยอาจจะโชคดีอย่างหนึ่งที่มาเปิดในช่วงหน้าหนาว เนาะ มันก็เงียบอยู่ จนถึงช่วง ก็ ตั้งแต่เปิด 6 พฤศจิกา ก็ห่าลางเทื่อก็มีลูกค้ามื้อละคนแหน่สองคนแหน่ อยู่จั่งซี้ค่ะไปจนถึงเดือนธันวาพู้นก็มี มื้อละคนสองคนก็ เฮาก็ถือว่าซะว่า เฮาเฮ็ดคุณภาพแล้วสักวันเขาก็คงจะปากต่อปากกันเองเนาะค่ะปัจจัยนี้ก็เลย เฮ็ดไปมื้อละคนสองคนก็จนไปฮอดเดือน ธันวาค่ะ มันเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสเนาะ ก็ โชคดี ก็คือโชคดีที่มีคน เขามองหาของขวัญคริสต์มาสกันเนาะค่ะ เขาก็มาซื้อ บ้านเราเอิ้นบัตรกำนัลหรืออิหยังค่ะ อยู่นี่เขาเอิ้น Gutschein เนาะ นั่นล่ะค่ะ หรือเอิ้นเป็นคูปองอิหยังนั่นล่ะค่ะ เขาก็มาซื้อมันก็ พอมาซื้อปุ๊บ ก็ได้ เงินพอสมควรค่ะ ที่ว่ามาซื้อแล้วก็พอเขาซื้อ Gutschein แล้วคนที่ ได้ Gutschein ไปเขาก็ต้องมาใช้แม่นบ่ค่ะ มันก็ นั่นล่ะ มันก็เลยกลายเป็นจุดประกายของเราได้มีลูกค้า ตลอด มีลูกค้าทั่วๆไป ถึงแม้เขาสิเอากระดาษในส่วนนั้นมาใช้แต่ว่าเงินเราก็ได้มาแล้วเนาะค่ะมันก็คือ balance กันไปแต่ว่าก็ พอมีคนรู้จักแหน่เนาะ เพิ่นก็มาเฮ็ด Termin เรื่อยๆเฮ็ด Termin เฮ็ดนัดเรื่อยๆเนาะค่ะ แล้วก็มีลูกค้าขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าปุ้ยเฮ็ดงานตอนนั้นเฮ็ดงานคนเดียว ไอ้ใหม่เพิ่นก็ ไป ยังเฮ็ดงานอยู่สนามบินอยู่เนาะค่ะ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็ ลูกค้าหลายเติบแล้วก็ มีลูกน้องมา เฮ็ดงานนำค่ะ แต่ว่าก็เพิ่นก็เฮ็ดได้บ่โดนเพราะว่าเพิ่นท้องก่อนเนาะแล้วก็ เพิ่นก็เลยไป หยุดไปเนาะค่ะ ก็ จากนั้นก็เฮ็ดมาเรื่อยๆก็มีมาอยู่อีก ผู้หนึ่งหนึ่งสองคนนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็อยู่นำบ่ได้เนาะเพราะว่าสงสัยเป็นคน เหี้ยม ลูกน้องมาอยู่นำก็บ่ได้ประมาณนั้นล่ะค่ะ <laughs> บ่แม่นดอกค่ะ คือต่างคนเพิ่นก็ต่างมีชีวิตเป็นของตัวเองเนาะค่ะ เพิ่นก็ มีครอบครัวมีนั่นมีนี่เพิ่นอยากไปเป็นอิสระไปเฮ็ดเอง ก็ปล่อยเพิ่นไปเนาะค่ะ ชีวิตไผชีวิตมัน เฮาควรที่สิดีใจในที่เมื่อเพิ่น เจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เฮาอันนี้เฮาบ่ได้ยึดติดกันนี่ล่ะค่ะ หนึ่งเด้อบอก คนที่สิเป็นเปิดร้านนวดเป็นเจ้าของร้าน หนึ่งนี่ คุณต้องเป็น คนที่นวดเป็นจับลูกค้าให้อยู่ สำคัญที่สุดค่ะ เพราะว่า ลูกน้อง เฮาสิมี10มีร้อยมีพันคน แต่ว่าในมื้อมื้อหนึ่ง เมื่อเพิ่นแข็งแรงแล้วเพิ่นก็อาจจะออกไปจากเฮา ทิ้งเฮาเซเวประมาณนั้นเนาะค่ะ แล้วก็ เฮานี่สิต้องเป็นจุดยืน ถึงแม้เฮาสิเมื่อย อยากพักแหน่แต่ว่าอันนี้มันคือร้านของเฮาแม่นบ่จ๊ะ แล้วก็ เฮาก็ต้องเฮ็ดของเฮาเฮ็ดให้เฮาอยู่ให้ได้บ่ได้ ถ้าเฮาอยู่ได้ มันก็คือความภูมิใจอีกอันหนึ่งเนาะค่ะ นั่นล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดคนเดียว เฮ็ดคนเดียวมาบัดตายนี้ก็ลูกน้องออกไปเฮ็ดแล้วก็ ไอ้ใหม่ เพิ่นสนใจเนาะเพิ่นก็แนวเพิ่นก็สนใจในเรื่องหมู่นี้อยู่แล้วปัตตานีก็ เลย ได้มา สอนนวดกันแล้วก็เพิ่นก็ศึกษาใน YouTube แล้วก็เพิ่นก็ไปเรียนนำ อาจารย์อยู่นี่ล่ะค่ะแล้วก็เฮาก็สอนเทคนิคแหน่สอนกันไปสอนมาแล้วก็ส่วนมากเพิ่นเป็นคนที่ อยากเรียนรู้อิหยังเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเพิ่นก็ เทิงไปเรียน ของอยู่นี่เทิงไปเรียนอยู่เมืองไทยเทิงไปโอ้ยหลายอย่างค่ะตอนนี้เพิ่นเก่งกว่าเฮาอีกอันส่วนหนูปุยก็ บ่อยากเรียนแล้วค่ะเฮ็ดส่ำใดก็ส่ำนั้นเอาส่ำนี้ล่ะหัวสมองบ่ไปบ่รับอิหยังเนาะค่ะ อัน ส่วนอันไอ้ใหม่นี่เพิ่นก็เรียนของเพิ่นไปซุมื้อเพราะว่า ตอนนี้ก็คือ ลูกค้าเพิ่นนี่ บ่ต้องเว้าถึงค่ะยาวยาวไปฮอด ปีหน้าเขาจองล่วงหน้าไปฮอดปีหน้าเลย โดยที่ว่าปีนี้มันบ่มีแล้วอันไอ้ ว่าสิลงหม้องใดได้นอกจากลูกค้าที่เพิ่นเฮ็ด Termin ไว้แล้ว หรือว่าเฮ็ดนัดไว้แล้วนี่เพิ่นบ่มาเพิ่นก็สิโทรมาบอกก็ จั่งเอาคนอื่นเข้าได้เนาะ อันบ่ได้โอ้อวดว่านั่นเด้อค่ะ คือแต่ว่าอัน ภูมิใจในตัวเพิ่นที่ว่าเพิ่นศึกษาความที่เพิ่นอยากเฮ็ดอยาก รู้แล้วก็อยาก ซอยคนที่มีปัญหาอัน ปวดหลังอันนั้นอันนี้มาให้หาย หรือว่าให้ดีขึ้น ก็เลยเป็นการที่ว่าคนเขามาหาเพิ่นแล้วก็รู้สึกดีขึ้น รู้สึก โล่งรู้สึกว่า เออ ดีขึ้นแฮะ มันก็เลยกลายเป็นที่ว่าที่มาที่ไปของว่าเป็นหยังเพิ่นจึงอันมีนัดไปฮอดปีหน้ายาวไปเลยเนาะค่ะ เพราะว่าอันจังตัวน้องปุ๋ยเองกับนัด ต้องนัดล่วงหน้า ประมาณ3 อาทิตย์เนาะค่ะ ว่า ถ้าสิโทรมาสมมุติสิอันมื้อนี้สิโทรมาก็คือ บ่มีนัดแล้วนอกจาก เพราะว่าส่วนมากมันก็สินัดเต็มไว้แล้วเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นอาจจะเป็นโชคร้ายของน้องปุ๋ยเองลูกค้าเพิ่นมาบ่ได้ ก็เลยกลายเป็นว่างไปก็เลยได้มานั่งเว้าให้ทุกคนฟังเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยัง หลายก็มาเว้า ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วแล้วก็คงจะเว้าอยู่ในวงเวียนอยู่ในส่ำนี้ล่ะค่ะ เพราะว่า ลูกปุยบ่ได้ไปไสเนาะกับข้าวเฮ็ดกินก็ บ่ค่อย คือวันธรรมดานี่บ่ค่อยได้เฮ็ดกับข้าวแปลกพิสดารค่ะบ่ได้เพราะว่าเราต้องเฮ็ดอิหยังกินง่ายๆแล้วก็บ่เหม็นในร้าน อุ่นอุ่นได้ง่ายๆเนาะค่ะ กินง่ายๆนั่นล่ะ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังให้เบิ่ง ก็เลยได้มานั่งเว้าอยู่จั่งซี้ล่ะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ปุยแหน่เด้อค่ะ สิได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อไปแต่ว่าก็ ขอ ให้ทุกคนโชคดีเนาะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ